สวัสดีนะคะเพื่อนๆวันนี้มีดอก daffodil ต้นแรกของปีนี้มาฝากเพื่อนๆนะคะ งามบ่คะปลูกเองนะคะ ดอกใหญ่มาก กระถางนี้ปลูกไว้สามต้นนะคะเพื่อนๆคอยดูว่าเขาจะออกมาทั้งหมดไหมหนอ ก็ต้องเฝ้าดูว่า สายๆเนี่ยเขาจะออกมาทั้งสามดอกไหม แต่ตอนนี้เห็นมีอยู่ดอกเดียวนะคะ อาจจะไม่ออกมา แต่ก็ ต้องคอยชมกันต่อไปนะคะ เป็นเพื่อน ดอกแห่งเดือนมีนากุมภานะคะ ราศีมีนนะคะ ดอกเนี้ย สีเหลืองสดใสนะคะ สวัสดีค่ะ ไม่ได้ตั้งชื่อให้ว่าชื่ออะไรนะเนี่ย เจ้าชื่ออะไรคะ <laughs> หลายปีแล้วอดัมน้องน้อง ลูกพี่ลูกน้องซื้อให้นะคะ ชื่ออดัมก็ซื้อให้ ชื่ออดัมแล้วกันเนาะ ชื่ออดัม อันนี้ก็ ถ่ายวิดีโอของวันถัดมานะคะ ฝนตกวันนี้ค่ะ เปียกหมดเลย ของเมื่อวานนะคะเพื่อนๆ บานแล้วค่ะ บานแล้ว อากาศวันนี้นะคะ London <laughs> แฉะนิดนึงนะคะ วันนี้เป็นวันอะไร วันนี้ก็วันที่หนึ่งนะคะ วันที่หนึ่งเดือนมีนานะคะเพื่อนๆ ฝนก็ตกเฉอะแฉะนะคะ ก็ดีเหมือนกัน เขาจะได้ช่วยลดเกสรของดอกไม้เราจะได้ไม่ <laughs> จามนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวให้ดูข้างบนนะคะ ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ท้องฟ้าก็มืดครึ้มนะคะ ฝนก็ตก ได้บรรยากาศนิดนึงนะคะ นู่นถนนใหญ่อยู่ตรงโน้นนะคะเพื่อนๆ เห็นรถวิ่งไหมคะ นั่นแหละ ชมดอก daffodil ของเรานะคะ วันนี้เรื่องของ daffodil โดยเฉพาะนะคะ ปลูกเองมันก็ภูมิใจอย่างนี้แหละค่ะ <laughs> เป็นความภูมิใจเล็กๆน้อยๆนะคะเพื่อนๆ ก็เลยเอามาอวดเนาะ ปลูกไว้หลายต้นมากเลยนะคะ เดี๋ยวพาชมทุกกระถางเลยนะคะ ต้นละกระถางเลยนะคะ คอยดูเขาจะบานพร้อมกันสวยมาก อันนี้ก็ยังตูมอยู่นะคะเพื่อนๆ ตูมอยู่ เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ขึ้นแล้ว คิดว่าไม่กี่วันก็บานละ พรุ่งนี้ก็น่าจะบานแล้ว เตียตอนฝนตกเนี่ยค่ะ เขาจะ เขาจะเหี่ยวไวเนาะ คิดว่านะ จะไปไว อันนี้ขึ้น คิดว่าไม่ออกนะคะ ปีนี้ ต้นนี้ไม่ออกเนาะ รอปีหน้าละกัน โอเคนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ขอแค่นี้ก่อนนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขได้ยินเสียงลมไหมคะ กระทบ <laughs> ประตูมันเลยดังนิดหนึ่งขอโทษนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชม daffodil ให้สำหรับเพื่อนๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีนะคะ